นายกโวผลงานลุยแก้ไฟป่าทำจุดความร้อนเชียงใหม่ลดสามเท่าฝุ่นลดครึ่งหนึ่ง เศรษฐาโวผลงานลุยแก้ไฟป่าทำจุดความร้อนเชียงใหม่ลดสามเท่าในหนึ่งปีฝุ่นลดครึ่งหนึ่งบอกปีนี้แค่ขู่ไม่ได้ผล ปีหน้าเอาจริงห้ามนำเข้าข้าวโพดประเทศเพื่อนบ้านนอ วันที่สิบหกมีนาคมหกเจ็ดนายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการคลังพร้อมด้วยพลตำรวจเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม นายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รมช.คลังนายจตุพรบุรุษพัฒน์ปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนายอรรถพลเจริญชันษา อธิบดีกรมอุทยานสัตว์ป่าและพันธุ์พืชลงพื้นที่ติดตามการแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันณห้องประชุมโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาแม่แก่แฝแม่งะสมบูรณ์ต่ออินทขิลอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ โดยทันทีที่นายกรัฐมนตรีเดินทางมาถึงได้รับฟังการรายงานจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาไฟป่าและสถานการณ์ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ทั้งประเทศ ซึ่งจากการประสานพูดคุยกับต่างประเทศเพื่อแก้ปัญหาหมอกควันข้ามแดนขณะนี้ไทยได้มีการหารือกับกระทรวงที่เกี่ยวข้องทั้งในประเทศกัมพูชารวมถึงสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ส่วนเมียนมาอยู่ระหว่างการเจรจากับผู้บัญชาการทหารสูงสุด นายกรัฐมนตรีกล่าวว่าหากดูจากการแสดงผลกราฟพบว่าจากปริมาณฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า พบว่าลดกว่าปีที่แล้วกว่าหนึ่งเท่าแม้ว่า สามถึงสี่ วันที่ผ่านมาอาจจะมีปริมาณฝุ่นละอองอยู่ในลำดับหนึ่งของโลกแต่ก็ลดลงไปไม่ได้หมายความว่าเราทำดีแล้วแต่ต้องไปพัฒนาต่อ และเห็นได้ว่าเกิดผลจากการที่ข้าราชการและหน่วยงานต่างๆที่ทำงานบูรณาการตลอดช่วง สามถึงสี่ เดือนที่ผ่านมาเห็นได้อย่างชัดเจน จุดความร้อนปัจจุบันเป็นแค่หนึ่งในสามของปีที่ผ่านมาถือว่าเราทำงานได้ดีขึ้นกว่าสามเท่าตัว ตนไม่อยากให้เจ้าหน้าที่เสียกำลังใจแต่ไม่ได้บอกว่าพอใจในผลงานถือได้ว่าเป็นการทำงานร่วมกันระหว่างกระทรวงทรัพย์และหน่วยงานด้านความมั่นคงทำให้จุดความร้อนลดลงได้หนึ่งในสามหากเปรียบเทียบในช่วงเวลาเดียวกันจะพบว่าปริมาณฝุ่นละอองลดลงกว่าครึ่งในช่วงปีที่ผ่านมา แม้ว่าไทยจะติดอันดับปริมาณฝุ่นสูงห้าอันดับของโลก โดยนายกรัฐมนตรีเน้นย้ำถึงการอนุมัติงบประมาณแก้ปัญหาไฟป่า เมื่อสองสัปดาห์ที่ผ่านมายืนยันว่าปัจจุบันสามารถเบิกจ่ายได้จริงและเป็นนโยบายอาสามัครดับไฟป่าเป็นเรื่องที่ดี โดยต้องเป็นคนพื้นที่เท่านั้นและมีความผูกพันกับพื้นที่มีใจรักพื้นที่ของเขาทำด้วยใจพร้อมกับเน้นย้ำว่าอาสาสมัครดับไฟป่าจะต้องมีความปลอดภัยและต้องดูอุปกรณ์ให้มีความพร้อมเนื่องจากอาจเกิดอันตรายได้ขอให้ดูให้ดีด้วยแล้วกัน ทั้งนี้นายกรัฐมนตรีระบุว่าขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกคนเอาเรื่อง พี เอ็ม สองจุดห้า เป็นวาระแห่งชาติหากติดตามการทำงานของคณะรัฐมนตรีจะทราบว่ารัฐบาลให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ตั้งแต่ปลายเดือนพฤศจิกายนมีการลงพื้นที่อย่างต่อเนื่อง โดยต้องยอมรับว่าปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เป็นปัญหาใหญ่ของภาคเหนือ แต่อย่างไรก็ตามถึงวันนี้เมื่อเปรียบเทียบกับปีที่ผ่านมาจริงๆแล้วไม่ว่าจะเป็นปริมาณฝุ่นหรือจุดความร้อนลดลงครึ่งหนึ่งหรือสองในสามถึงแม้จะมีการเผยแพร่คำว่าจังหวัดเชียงใหม่มีการถูกจัดลำดับในลำดับต้นๆของโลกแต่ก็ลดลงขณะนี้กำลังเข้าสู่ในระยะเฝ้าระวังซึ่งช่วงไฮซีซั่นจากนี้ต่อไปอีกสี่สิบห้าวันจะเป็นช่วงเฝ้าระวังที่สำคัญที่สุด ต้องยอมรับว่าปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เกิดจากปัญหาเศรษฐกิจจำเป็นต้องหานวัตกรรมใหม่ๆเข้ามารวมไปถึงประสานงานกับกองทัพในการขนส่งซากวัสดุเข้าไปแปรรูปโดยรัฐบาลตระหนักดีว่าหากเกษตรกรเผาก็สามารถทำได้แต่ต้องให้ความรู้กับเกษตรกรซึ่งรัฐบาลก็ต้องแก้ไขกันไปซึ่งผู้ว่าราชการจังหวัดก็มีการประสานงานที่ดีกับกองทัพนำยุทโธปกรณ์ที่ยังไม่ได้ใช้ของทหารเช่นรถมาเปลี่ยนขนวัสดุต่างๆทำให้ปริมาณฝุ่นลดลง แต่อย่างไรก็ตามเรายังคงต้องทำงานกันต่อไปเรื่องเศรษฐกิจเป็นเรื่องสำคัญซึ่งมีการนำเสนอมาว่าในช่วงฤดูฝนปัญหาฝุ่นละออง พี เอ็ม สอง จุด ห้า เกิดจากปัญหาการจราจรซึ่งหนึ่งเดือนที่ผ่านมาที่ตนเดินทางมาจังหวัดเชียงใหม่พร้อมกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมมีการพูดคุยเรื่องการจัดระบบคมนาคมทุกจังหวัดที่ต้องมีขั้นตอนชัดเจนในระยะกลางและระยะยาวเพื่อลดปัญหาการจราจรทำให้การเดินทางได้สะดวกยิ่งขึ้นตนเข้าใจว่าทุกฝ่ายทำอย่างเต็มที่และทำได้อย่างดีสุดความสามารถที่ทำได้แต่ยังทำได้อีกซึ่งตนมองว่าการที่จังหวัดเชียงใหม่ก็ยังคงติดอันดับไม่ใช่เรื่อง องค์ที่ได้ยินดีเท่าไหร่ ส่วนการเผาที่มาจากต่างประเทศมีการตั้งคณะทำงานพิเศษเพื่อพูดคุยและให้ข้อมูลกับคณะรัฐบาลกัมพูชารัฐบาลจะต้องพิจารณาการออกมาตรการต่างๆภายในประเทศเรื่องของการเผาป่าเราก็ไม่ยอมห่างจากคนเผาป่าได้ให้เงินรางวัล หนึ่งหมื่น บาท เราก็เข้าใจเป็นเรื่องเศรษฐกิจเอาผักหวานเอาเห็ดออกมาขายแต่ขอบคุณกระทรวงทรัพย์ต่อจัดพื้นที่ในการทำเพาะปลูกซึ่งกันก็รู้สึกเห็นใจชาวบ้านเหมือนกัน ส่วนต่างประเทศ รัฐบาลก็ต้องพิจารณาเราไปก้าวก่ายอธิปไตยของเขาไม่ได้จำเป็นต้องมีการพูดคุยกันหากรัฐบาลเขามีประชาธิปไตยเหมือนกับเราก็คงพูดง่ายขึ้นซึ่งเป็นเรื่องที่เราให้ความสำคัญอย่างมากว่าจะทำอย่างไรเพื่อให้เพื่อนบ้านหยุดเผาตนก็ได้พูดคุยกับเจ้าหน้าที่ระดับสูงในต่างประเทศว่าจะต้องพิจารณาดีๆว่าจะห้ามนำเข้าข้าวโพดจากประเทศเพื่อนอกบ้านในช่วงไฮซีซั่นเพราะไม่อย่างนั้นจะแก้ไขปัญหาเหล่านี้ไม่ได้เคยขู่ไปแล้วว่าจะขึ้นภาษีก็คงคิดว่าเราคุยเฉยๆปีหน้าจนคงต้องทำจริงตั้งแต่เดือนมกราคมถึงเมษายนคงต้องห้ามนำเข้าข้าวโพด โดยข้อมูลจากการศึกษาพบว่าสาเหตุการเกิดฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า เกิดจากการขนส่งน้อยกว่าร้อยละสิบการเกษตรร้อยละห้าถึงยี่สิบห้าการเผาป่าร้อยละยี่สิบถึงห้าสิบจากประเทศเพื่อนบ้านร้อยละสี่สิบถึงหนึ่งร้อย จากนั้นนายกรัฐมนตรีและคณะจะเยี่ยมชมสินค้าและผลิตภัณฑ์ผ้าและสินค้าในโครงการพระราชดำริอาคารอเนกประสงค์โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาแม่แฝกแม่งะสมบูรณ์ชนก่อนที่จะพบปะและให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานเฝ้าระวังและดับไฟป่าและร่วมรับประทานอาหารกลางวันร่วมกับเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานเฝ้าระวังและดับไฟป่าณอาคารอเนกประสงค์อุทยานแห่งชาติศรีลานนาตำบลอินทขิลอำเภอแม่แตง ขณะที่ในช่วงเย็นนายกรัฐมนตรีร่วมงานดนตรีในสวนดนตรีพหุวัฒนธรรมร่วมสมัยเพื่อคนทุกวัยณสวนสาธารณะหนองบวกหาดตพระสิงห์อำเภอเมืองเชียงใหม่ก่อนที่จะเดินทางไปเป็นประธานในพิธีเปิดงานโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจและส่งเสริมการท่องเที่ยวกิจกรรมวิถีชีวิตทางสายไหมชาติพันธุ์และชนเผ่าพื้นเมืองลีซูณสวนเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบสอง พรรษาองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ต่อช้างเผือก ขณะเดียวกันผู้สื่อข่าวรายงานว่าดัชนีคุณภาพอากาศค่าฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า ภาพรวมจังหวัดเชียงใหม่ หนึ่งร้อยแปดสิบจุดหก ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร อย่างไรก็ตามผู้สื่อข่าวรายงานว่านายกรัฐมนตรีใช้รถโตโยต้าฟอร์ดหมายเลขทะเบียน แปด กพ หนึ่งหนึ่งสองเจ็ด กรุงเทพมหานคร ในการเดินทางครั้งนี้